สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับทุกๆคนมาอัปเดตนะครับบอสบอยเมื่อคืนทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์สุรินทร์นะครับอีกหนึ่งค่ำคืนสำหรับหมอลำใจเกินร้อยก่อนที่ค่ำคืนนี้จะเดินทางนะครับมาแสดงที่จังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็วันพรุ่งนี้นะครับวันที่สิบแปดวันที่สิบแปดเล่นอยู่ที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับก็จะไปเก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ดูได้ชมกันบอกเลยว่าสนุกอย่างแน่นอนแล้วก็ช่วงนี้อากาศเริ่มที่จะเย็นนะครับ เมื่อคืนก็บอสบอยก็สำหรับไปแสดงแต่ละที่นะครับนี่แหละก็จะมีช่วงนี้ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเต้ยเต้ยนะครับบอกเลยว่าเต้ยเรียกน้ำย่อยนะครับให้กับแฟนคลับเดี๋ยวไปดูไปชมบรรยากาศเมื่อคืนของหมอลำใจเกินร้อย
จังใดนาสั่งมาเลยสัญญาแปรเปลี่ยนสั่งมาเลยสัญญาแปรเปลี่ยนวันเฮ็ดเฮ็ดแต่ไปจังใดไอายบอกมาให้น้องท่าทาอยู่คนเดียวเลยแล้วเลยหาชายใจจนพอไอายไปใส่นอใจนอจังบ่เห็นมา ตัวให้น้องท่าว่าเข้าภาษาแห่เทียนไอายลืมบรรณาสัญญาที่บนมาเวียนลืมวันแห่เทียนสองเราที่เฝ้านัดเจอ อายลืมลืมสาวเมืองอุบล ลืมคนที่อายบอกรักเสมอ ลืมทุ่งสีเมืองอดีตนัดเจอลืมหมดละเด้อความหังบทบังนา สิ้นใจละคนนำพ่อสิ้นใจละคนนำพ่อมาตัวให้ใจว่าบุญอกหักเสียนักขาดทุนอกหักเสียนักขาดทุนเสียสุลสาวอุบลเสียสุลสาวอุบล
หาบอกนั่งพี่น้อง
เบิ่งคนมาไหลลงรู้ตัวเจ้าของไหลมีมือเทียนอกหักแล้วมีโอ้ยน้องอายบ่มานี่ละนาคนใจบ่แน่มีมองเวลาทางที่พ้นจังไปลงเพลินและลืมน้องแล้วลืมน้องเออ
จะเป็นเรือรังระยะถึงรอนก็ได้ ขอเชิญมาอาศัยผมเปิดให้ พักฟรี ที่หน้าบ้านมีป้ายกระดานอันใหญ่ เขียนว่าบ้านพักใจ ถามใครๆผมรู้ดี ด้านบริการผมรับประกันเต็มที่ อกหักมาหลายปีไม่รู้วิธีรั น้ำใบบัวบกเตรียมไว้แก่รอยฟกช้ำมีเล็กคอยรับพร้อมผ้าซับน้ำตา มียาแก้ปวดให้กินให้นวดให้ทาพร้อมให้คำปรึกษาแก้ปัญหา ครบครัน ประกาศไป ถ้าใครสนใจรีบติดต่ออกหักมานะพ่อ อย่ามัวรอให้นานนานเรียกมารักษา ผมรอเยียวยาทุกท่านเดี๋ยวจะสายเกินการเชิญแวะมาฝาก พัก ใจ ใจเกินร้อยวันนี้ขอน้อมนำใจเกินร้อยวันนี้ขอน้อมนำศิลปะหมอลำเป็นนิทานลำเรื่อง ขอบคุณแฟนๆที่มาฟังขอบคุณแฟนๆที่มาฟังเพื่อยืนเพื่องานขอขอบคุณทุกทุกทาง ถ้าสนใจเชิญท่านมาฟ้อนรำถ้าสนใจเชิญท่านมาฟ้อนรำลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยฝากตอน